สวัสดีครับ วันนี้ GaiJuGarden จะพามาชมเสน่ห์จันแดงโบราณและก็เสน่ห์จันแดงนะครับ มาดูต้นแรกกันเลย เสน่ห์จันแดงโบราณนคร หน้าใบของเขาจะมันวาวนะครับ เป็นคลื่นเป็นลอนนะครับ ขอบใบก็เป็นลอน กระดูกใบก้านใบ ก้านใบออกสีชมพูนะครับ ใบใหม่ก็ชมพู หลังใบชมพูบางๆนะครับ ต้นต่อไปเรามาชมกันคือเสน่ห์จันแดงโบราณชลบุรีนะครับ หน้าใบเขาจะกว้างใหญ่เป็นลอนเป็นเอกลักษณ์นะครับ หลังใบสีชมพูนี่นะครับ ชมพูเลย ชมพูทุกใบ นี่นะครับ ชมพู ต่อไปเสน่ห์จันแดงโบราณพิษณุโลกนะครับ ต้นนี้อายุประมาณปีครึ่งสวยครับ ฟอร์มสวย ฟอร์มใบสวย ฟอร์มต้นก็สวย แล้วมาชมต้นสุดท้ายกัน เสน่ห์จันแดงโบราณเสน่ห์จันแดงสตูลนะครับดูหลังใบของเขา ชมพูทุกใบนะครับ นี่นะครับ นี่หน้าใบเขาจะเรียวยาวนะครับ แต่ว่าหน้าใบเขาจะเป็นสีออกด้านๆ ไม่มันวาวไว้ฝากติดตามชม GaiJuGarden ทุก